แบบฝึกหัดของครูเนาะครูให้แบบฝึกหัดไป3ส่วนนะมันมีทั้งหมด2ใบงานหลักๆเนาะก็จะมีในเรื่องของ1ก็คือว่า เป็นสมการหรือว่าไม่เป็นสมการเนาะสำหรับตัวแรกเนาะที่ครูจะเฉลยให้นะว่าเป็นหรือไม่เป็นสมการเนาะ อันแรกเลยก็จะดูอย่างสมมุติว่าครูเคยบอกว่าการที่จะมองว่าเป็นสมการหรือไม่เป็นสมการเนี่ยให้เราดูจากอะไร1ก็คือเครื่องหมายถูกไหมคะเครื่องหมายเท่ากับโอเคแล้วที่สำคัญคืออะไร ตอนนี้เรากำลังเรียนสมการเชิงเส้นเนาะเชิงเส้นก็คือวาดกราฟออกมาแล้วต้องเป็นเส้นตรงอันนี้คือเนื้อหาของม.1 ถูกไหมสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวตัวแปรเดียวก็คือถ้าในสมการนั้นมี x ก็ต้อง x อย่างเดียว y ก็ต้อง y อย่างเดียว a ก็ต้อง a อย่างเดียวเนาะ b ก็ต้อง b อย่างเดียวนั่นก็คือตัวแปรถูกไหมทีนี้ครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะอย่างข้อแรกอย่างนี้สมมุติว่าโจทย์ถามอย่างนี้นะ โจทย์ถามในใบงานแรกเอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะจะเอาสีอื่นเนาะสีที่มันตัดกัน อย่างข้อที่1เนี่ยสมการมันคืออะไรสมการข้อที่1นะนักเรียนจะเห็นว่ามันคือ 3a บวกกับ2เท่ากับ8จะเห็นเลยว่า a ถูกป่ะ a คือตัวแปรตัวเดียวถูกไหมตัวแปรเดียวเลยถูกป่ะแล้วเครื่องหมายที่เป็นตัว confirm ว่าเป็นสมการก็คือเครื่องหมายอะไรนั่นเองเครื่องหมายเท่ากับถูกไหมคะ นี่เครื่องหมายเท่ากับถูกไหม ดังนั้นข้อที่1คำถามคือคำตอบคือ เป็นหรือไม่เป็นเราก็ต้องตอบว่าเป็นหรือไม่เป็นก็ต้องตอบว่าอะไรคะต้องตอบว่า เป็นถูกไหมข้อแรกเป็นถูกไหมคะเพราะอะไร1มีตัวแปรตัวแปรเดียวก็คือตัวแปร a มีเครื่องหมายเท่ากับไหมสมการนั้นต้องมีเครื่องหมายเท่ากับเพราะฉะนั้น3คูณกับ a บวกกับ2เท่ากับ8ตัวนี้เป็นสมการคำตอบข้อที่1ก็คือเป็นโอเคทีนี้มาดูคำข้อที่มันดูต่างๆกันบ้างครูจะยกตัวอย่างข้อที่มันดูต่างกันไปเนาะ อย่างข้ออะไรข้อ5แล้วกันนะข้อ4ก่อนข้อ4นะคะดูข้อ4ก่อนเนาะ ข้อ4คือ 2x บวก y เท่ากับ2x บวก y บวก3เท่ากับ0นักเรียนจะเห็นว่ามันมีตัวแปรอยู่2ตัวคืออะไร ตัว1คือ x ตัวที่2คือ y เพราะนั้นมีตัวแปร2ตัวลักษณะแบบนี้อย่าลืมว่าสิ่งที่เราต้องการหาคืออะไรสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวแต่ตอนนี้มันมี2ตัวแปรคือ x กับ y ถูกไหมดังนั้นในกรณีแบบนี้จึงตอบว่าเป็นหรือไม่เป็นต้องตอบว่าไม่เป็นก็คือ ทำสัญลักษณ์ เครื่องหมายถูกในช่อง ไม่เป็นถูกไหมคะนี่คือวิธีการเนาะ ต่อไปนะคะครูเฉลยให้ดูอีกหนึ่งข้อเนาะเพื่อเป็นตัวอย่าง อีกข้อหนึ่งก็คืออย่างช่องข้อ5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 มีความแตกต่างตรงไหนข้อ5มี x เหมือนกันเป็นตัวแปรเดียวกันคือ x กำลัง2บวก 2x บวก5เท่ากับ0สมการตัวแปรเดียวจำไว้นะคะว่าตัวแปรตัวนั้นต้องเป็นตัวเลขตัวแปรที่ยกกำลังหนึ่งเท่านั้น นะตัวแปรที่ยกกำลังหนึ่งแต่ข้อนี้มันมีกำลังอะไรมาด้วยกำลังสองคือเริ่มต้นที่ x กำลังสองบวก 2x บวก5เท่ากับ0ดังนั้นในกรณีแบบนี้คำตอบที่ได้ต้องตอบว่าเป็นหรือไม่เป็น ต้องตอบว่าไม่โอ้ไม่ติดเลย <laughs> ไม่ใช่ไม่เป็นไม่ติด ไม่เป็นเพราะอะไรถึงไม่เป็นเพราะว่าสมการตัวนี้มีตัวแปรตัวหนึ่งก็คือ x อยู่ในรูปของ x ยกกำลังสองการที่จะบอกว่าเป็นสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวจำไว้ด้วยด้านหนึ่งสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวคือสมการนั้นต้องมีตัวแปรเพียงตัวแปรเดียวและจะต้องไม่ยกกำลังเนาะไม่อยู่ในรูปของผลคูณต้องอยู่ในรูปของการบวกลบเท่านั้นเช่น x 2x บวก5ไม่ใช่ว่า 2x คูณกับ y อย่างเงี้ยไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นอย่างกรณีแบบเนี้ย x กำลังสองเนี้ยก็ไม่ใช่ละเพราะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขแล้วถูกไหมคะ ดังนั้นตัวนี้ก็ถือว่าไม่เป็นนะโอเคนี่คือลักษณะของสมการครูขออนุญาตดูข้อนี้ข้อหนึ่ง ข้อ10เนาะนักเรียนเห็นไหมข้อ10 x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ36แน่นอนแหละตัวแปรก็มี2ตัวอยู่แล้วคือ x กับ y อยู่ในรูปการบวกลบอะใช่เราใช้ได้แต่ว่ามันมีตัวแปร2ตัวไงคือ x กับ y และที่สำคัญที่ไม่ได้เป็นสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวเพราะอะไรอีกนั่นคือ x ยกกำลังสองถูกไหมแล้วก็ y ก็กำลังสองด้วยดังนั้นกรณีแบบนี้ถือว่า ไม่ เป็นถูกไหมไม่เป็นก็ต้องติ๊กขึ้นไปว่าไม่เป็นโอเคนะคะ เขาถามเหตุผลด้วยแล้วก็อธิบายไปว่า อย่างข้อ10เนี่ยก็คืออะไร x ยกกำลังสองและ y ยกกำลังสองดังนั้นจึงไม่เป็นถูกไหมอย่างข้ออะไรอย่างข้อ4อย่างข้อ4ถามว่าเหตุผลด้านหลังเนี่ยตรงนี้เราจะใส่เหตุผลว่าอะไรแล้วก็บอกว่ามันมีตัวแปร2ตัวคือ x กับ y ซึ่งไม่ตรงตามเงื่อนไข การจะเป็นสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวโจทย์บอกอยู่แล้วว่าอะไร ตัวแปรเดียวเพราะนั้นจะมามี x และมี y ด้วยไม่ใช่เนาะ อย่างข้อ7อย่างเงี้ยข้อ7สมมุติเรามาดูที่ข้อ7บ้างข้อ7โอเคมี A มี B เงี้ยอย่างนี้ก็ไม่ใช่อยู่แล้วดังนั้นก็ต้องตอบว่า ไม่เป็นโอเคเนาะอันนี้คือลักษณะของการตอบถ้าถามว่าเหตุผลเพราะอะไรด้านหลังคือตอบเหตุผลถูกไหมช่องเนี้ยตอบเหตุผลเพราะอะไรก็ตอบเลยว่าเหตุผลเพราะว่ามันมีตัวแปร2ตัวแปรคือ A กับ B มันไม่เข้าเงื่อนไขเพราะว่าเงื่อนไขของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวคือต้องมีตัวแปรเพียงตัวแปรเดียวนะคะโอเค อันนี้เสร็จเรียบร้อยใบงานถัดไปเนาะใบงานต่อไปเอา แป๊บหนึ่งนะ ใบงานถัดไปทุกคนสงสัยว่าเอ๊ะ ทำอะไรเหรอคะครูที่ให้มา ขออนุญาตเนาะใบงานถัดไปใบงานถัดไปเป็นอย่างนี้ เขาบอกว่าสมการเนี่ยเขามีสมการมาให้ถูกไหมอย่างเนี้ยมีสมการมาให้ x บวก2เท่ากับ8แล้วให้ทำอะไรอ่ะ x บวก2เท่ากับ8ใช่ไหมสิ่งที่โจทย์ต้องการให้เราทำคือเอาสิ่งที่กำหนดมาด้านหลังนี้เนี่ย2 4และ6อย่างในกรณีข้อนี้ก็คืออะไร1 2และ4เอาทำอะไรคะเอาลงไปแทนในสมการ เอาลงไปแทนในสมการที่อยู่ด้านหน้านี่อย่างตัวนี้คืออะไร 2x บวก5เท่ากับ9ถูกไหมคะ ดังนั้นสมการที่เราเอาลงไปแทนไม่มีอะไรเลยก็แค่เอาสมการลงมาคืออะไรขออนุญาตเขียนตัวใหญ่นิดนึงเนาะอ่ะ 2x บวก5เท่ากับอะไรเท่ากับ9ถูกไหมเอาข้อ1ลงมา ข้อ1คืออะไรมันมีค่า3ค่านักเรียนมันมีค่าอยู่3ค่าคืออะไร1 2และก็4มีค่า3ค่าตัวที่1เป็นเลข1ใช่ไหมนักเรียนก็เอา2ตรงไหนเป็น x ให้นักเรียนแทนด้วย1และก็บวกกับ5แล้วก็เท่ากับอะไร9นั่นเองนักเรียนลองดู2คูณกับ1ได้เท่าไหร่2คูณ1ก็ต้องได้อะไร2บวก5เท่ากับ9ถามว่าจริงไหมคะ2บวก5เท่ากับ9 2บวก5ได้7 7เท่ากับ9จริงไหมมันก็ไม่ใช่7กับ9มันจะเท่ากันได้ไงเพราะนั้นในกรณีที่1เนี่ยที่บอกว่า อะไรแทนค่าของสมการนี้ ขอโทษนะลูกแทนค่าของสมการนี้ด้วยอะไรตัวแรกคือเลข1ใช่ไหมแทนด้วย1เนี้ยในสมการนี้ตรงไหนเป็น x แทนด้วย1เนี่ยนั่นหมายความว่าเมื่อ x เท่ากับ1ถ้าแทน x เท่ากับ1แล้วจะใช้คำพูดนี้เลยถ้าแทน x เท่ากับ1จะได้เป็นอะไรจะได้เป็น ถูกไหมถ้าแทน x เท่ากับ1ใช่ไหมก็เป็น2คูณกับ1บวกกับ5เท่ากับ9เนาะเพราะนั้น2บวก1ก็เป็น2 2คูณ1บวก5เท่ากับ9ดังนั้นตัวนี้เป็น7เท่ากับ9คำตอบก็ต้องออกมาเป็นอะไรจริงหรือเท็จคะสำหรับกรณีที่1โจทย์อันนี้1ก็ต้องตอบเลยว่าเป็น สมการที่ได้เป็นอะไรเป็น นี่เองเอ้าอะไรของครูเนี่ย เป็นอะไรเป็นเท็จนั่นเองสมการที่ได้เป็นเท็จอันนี้ก็คืออันแรกเนาะ ต่อไปอ้าวแล้วครูจะไม่ save อะไรของครูแล้วเนี่ยเอาใหม่ <laughs> อ่ะต่อไปเนาะอันต่อไป1แล้วเป็นเลขอะไรต่อ2อ่ะ 2x บวก5เท่ากับ9ถูกไหม อันไหนล่ะก็เป็นเลข2ใช่ไหม2คูณกับ2บวก5เท่ากับ9 2คูณ2เป็น4บวก5เท่ากับ9 4บวก5เท่าไหร่ได้9เฮ้ยข้อนี้9บวก9ไอ้9เท่ากับ9จริงหรือไม่จริงอ่ะ9เท่ากับ9ก็ถูกอยู่แล้วใช่ไหมเพราะนั้นสมการนี้ต้องตอบว่าสมการนี้เป็น อะไรเป็นจริงเพราะฉะนั้นสมการนี้ก็ต้องตอบว่าเป็นจริงนี่คือตัวอันที่2เนาะต่อไปเมื่อเสร็จอันที่2ไปไหนต่อต่อไปก็ต้องไปที่เลข4ถูกไหม ก็เป็นอะไร 2x บวก5เท่ากับ9ตรงไหนเป็น x ให้เราแทนด้วยเลขอะไรนั่นเองเลข4บวก5เท่ากับ9เนาะ4บวก5 4คูณ2ได้เท่าไหร่8ถูกไหม8บวก5เท่ากับ9โอ้โห8บวก5เท่าไหร่13นักเรียนถูกไหมคะ13 13เท่ากับ9อันนี้จริงไหม ไม่จริงอยู่แล้ว13มันเท่ากับ9มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้มันก็ต้องเป็นอะไรนั่นเองเป็น เท็จนั่นเองถูกไหม ข้อนี้ก็ตอบได้ว่าเป็นเท็จทีนี้มันมีโจทย์บางโจทย์ที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันยากถูกไหมโจทย์บางโจทย์เมื่อกี้มีเมื่อเช้ามีคนมาถามครูข้อ 9เดี๋ยวครูอธิบาย9เนาะ90เนี่ยเป็นเรื่องของเศษส่วนเนาะบางคนแบบลืมไปแล้วเดี๋ยวครูทวนข้อ9ให้ข้อหนึ่งเนาะ ข้อ9คือ x บวกด้วย7ส่วน3เท่ากับ9ถูกไหมคะเพราะนั้นเอาตัวแรกคือ20ส่วน3เนาะตรงไหนเป็น x แทนด้วย20ส่วน3 20ส่วน3บวก7ส่วน3เท่ากับ9อ้าว เท่ากับใช่ไหมเท่ากับอันนี้ลบไปก่อนเนาะลบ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 เขียนใหม่ เขียนใหม่เขียนใหม่ อะไรเนี่ยงงเท่ากับเท่ากับเท่ากับ9จริงไหมอ่ะดู20ส่วน3กับ7ส่วน3บวกกันได้ไหมได้นะคะเพราะอะไรส่วนจำได้ไหมการบวกลบเศษส่วนบวกกันได้ต่อเมื่อส่วนต้องทำไมกันลูก ส่วนต้องเท่ากันส่วนก็คือตัวล่างคิดง่ายๆตัวล่างต้องเท่ากันถูกไหมอันนี้3ตัวนี้3ตัวนี้3แสดงว่าเท่ากันก็จับอะไรด้านบน เศษก็คือ20บวกกับ7ถูกไหม20บวก7ได้เท่าไหร่อ่ะ20บวก7ก็เป็น27ส่วน3เท่ากับ9ถูกไหมคะเพราะนั้น3ตัดได้ไหมล่ะ คำถามคือตัดได้ไหม3อะไรตัดกันเศษส่วนอ่ะ3อะไรได้27 3 9 27ถูกไหมเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ9ฝั่งนี้ก็ตัดเราได้9ฝั่งนี้ก็คือ9ดังนั้น9เท่ากับ9สมการนี้เป็นจริงหรือเป็นเท็จสำหรับข้อแรกตัวอย่างที่1ก็ต้องตอบว่าสมการนี้เป็น จริงแค่นี้เองเนาะนี่ก็คือวิธีการคิดของใบงานนี่คือสมการแค่นั้นเองนะคะแทนค่าลงไปตัวต่อไปหลังจากแทนอันนี้เสร็จตัวต่อไปแทนอะไร สมการยังคงเดิมนักเรียน7ส่วน3นะเท่ากับอะไรเท่ากับ9ฝั่งนี้แทนด้วยเลขอะไรตัวต่อไปเลข x เท่ากับ4เนาะโอเคคุณก็แทน x เท่ากับ4ถูกไหมมันก็จะเป็นอะไร4บวกกับ7ส่วน3เท่ากับ9นี่คือสิ่งที่เราได้ใช่ไหมทีนี้ปัญหาคืออะไร ปัญหาของโจทย์ข้อนี้คือส่วนตัวนี้มันไม่มีไงแล้วส่วนเป็นอะไรอ่ะส่วนเป็น1ง่ายๆจำนวนเต็มมีส่วนเป็น1ใช่ไหม อ่ะมีส่วนเป็น1ตัวนี้ส่วนเป็น3เอาแล้ว ตัวหนึ่งส่วน1ตัวหนึ่งส่วน3มันไม่เท่ากันถูกไหมเพราะนั้นพอมันไม่เท่าปุ๊บเราก็แก้ต้องเป็นอะไรทำให้ส่วนมันเท่ากันถูกไหมคะ อ่ะส่วนเท่ากันทำไงอ่ะ4ส่วน1บวก7ส่วน3เท่ากับ9อ่ะ คอรนอก็ธรรมดาแหละฝั่งนี้ก็อะไร ก็ต้องกลายเป็น1 1ตัวนี้1ใช่ไหม ถูกไหม อันนี้1อันนี้3ส่วนไม่เท่ากันอยู่แล้วใช่ปะก็ต้องทำให้ส่วนเท่ากันพอทำให้ส่วนเท่ากันก็ทำยังไงก็ต้องทำให้1กลายเป็น3อ่ะ ทำไงล่ะหาเลขมาคูณสิลูกทำอะไรคะคูณ1เนี่ยอะไรคูณ1แล้วได้กลายเป็น3ได้3ไงถูกไหม คูณล่างก็คือคูณเศษคูณทั้งส่วนเนาะเดี๋ยวเวลาเปิดเทอมกูจะอธิบายเพิ่มให้อีกทีนึงอันนี้ไม่ต้องคูณเพราะส่วนเป็น3อยู่แล้วเท่ากับ9เพราะฉะนั้นตัวนี้4คูณ3ได้เท่าไหร่ล่ะ4คูณ3คือ12ส่วน3บวก7ส่วน3เท่ากับ9 12อ่ะส่วนเท่ากันแล้วใช่ไหมตามเงื่อนไขเศษส่วนการบวกลบเศษส่วนส่วนเท่ากันเอาเศษบวกกันได้12บวก7 12บวก7เป็นเท่าไหร่12บวก7ครูรอคำตอบอยู่เนาะ12บวก7 12บวก7 12บวก7ก็เป็น10 10เท่าไหร่ลูก19ส่วน19ส่วนเท่าไหร่19ส่วน3เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ก็คือ19เนาะ19ส่วน3เนาะเท่ากับ9อ่ะ ตอนนี้ก็นักเรียนก็ดูก็แล้วกัน9อะไรตัดกันได้ไหมล่ะตัวนี้ตัดกันได้ไหมลูก เศษส่วนตัดกันได้ไหมหาอะไรตัดกันได้ไหมไม่มีเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางได้3 3 5 15 3 6 18 6กว่าๆมันจะเท่ากับ9ไหมมันก็ต้องไม่เท่ากันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสมการข้อนี้ตรงไอตัวที่เป็นเลข4เนาะที่ x เท่ากับ4สำหรับข้อที่9 x เท่ากับ4ก็ต้องตอบเลยว่าข้อนี้เป็น เท็จถูกไหมคะข้อนี้ก็ต้องตอบว่าสมการนี้เป็นเท็จแค่นั้นเองเนาะนักเรียนลองแทนค่าดูนะคะนี่ก็เป็นลักษณะของการแทนค่าในสมการที่ครูอธิบายเพิ่มเติมเนาะอยากให้เรียนเข้ามาดูเนาะโอเคถ้ายังงงอีกเนาะก็ลองเดี๋ยวลองถามเข้ามาอีกนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างใบงานที่ครูอธิบายให้ฟังคร่าวๆเนาะนักเรียนก็แค่เอาค่าที่อยู่ด้านหลังเนี่ยขออนุญาตนะคะ นักเรียนก็แค่เอาค่าที่อยู่ด้านหลังทั้งหมดเนี่ยนะมาแทนค่าพวกนี้คือค่าของ x ในแต่ละโจทย์นั่นเองไม่มีอะไรเลยเนาะค่าของ x ในแต่ละโจทย์นั่นเองอันนี้ก็มี x เท่ากับ20ส่วน3 x เท่ากับ4 x เท่ากับ ข้างข้อ 10 ก็เป็น x เท่ากับเศษ1ส่วน2 x เท่ากับเศษ1ส่วน3 x เท่ากับเศษ1ส่วน4เนาะก็แทนไปเรื่อยๆนั่นเองไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะ โอเคอ่ะนะอยากให้นักเรียนลองแทนก่อนเนาะลองแทนในเรื่องของเศษส่วนเมื่อกี้ครูแทนให้ดูแล้วเนาะต้องทำให้ส่วนเท่ากันก่อนอ่ะอย่างข้อ10อ่ะเดี๋ยวครูทำให้ดูข้อหนึ่งอีกเพิ่มอีกหนึ่งข้อแล้วกันเนาะ 4x ลบอะไรวะเอาใหม่ 4x เนาะ 4x ลบเศษ1ส่วน2ใช่ไหมคะเท่ากับ3ส่วน2โอ้โหอันนี้ อ่ะเอาตัวแรกไปอะไร x เท่ากับ1ส่วน2ใช่ไหมโจทย์ข้อแรกให้ x เท่ากับ1ส่วน2มาโจทย์ให้มาใช่ไหมตามโจทย์เลยถูกไหมคะเพราะนั้นตัวนี้โจทย์ให้มาใช่ไหมก็แทนเลยตรงไหนเป็น x ให้แทนด้วยเศษ1ส่วน2ลบเศษ1ส่วน2เท่ากับ3ส่วน2อ่ะ4คูณกับ1ส่วน2ก็คูณกับตัวบนตัวนี้อ่ะก็เป็น4ส่วน2ลบ1ส่วน2เท่ากับ3ส่วน2อ่ะดูนะ4ลบ4ส่วน2ลบ1ส่วน2ถามว่าส่วนเท่ากันไหมปรากฏว่าส่วนเท่ากันแล้วก็เอาเศษลบกันได้เลย4ลบ1เหลือเท่าไหร่4ลบ1ก็เหลือ3ตัวล่างต้องลบไหมไม่ต้องส่วนไม่ต้องลบนะลบแค่เศษ4ลบ1เหลือ3ก็เป็น3ส่วน2ฝั่งนี้ก็คือ3ส่วน2แสดงว่าในกรณีแรกที่ x เท่ากับ1ส่วน2เนี่ยสมการที่เราได้จริงหรือเท็จนั่นเอง คำตอบก็คือเป็น ตัวนี้สำหรับอันนี้ที่ x เท่ากับเศษ1ส่วน2สำหรับข้ออันนี้ข้อ10นะดังนั้นข้อนี้ตอบว่าเป็น จริงเพราะออกมาแล้วมันเท่ากันนั่นเองค่ะอันนี้คือวิธีการทำเนาะนักเรียนก็ต้องทำทุกอันเนาะค่อยๆทำไปเรื่อยๆไล่ทำแบบนี้นะคะให้ครบทุกข้อเนาะเหมือนกับตัวอย่างที่ครูให้ไปด้านหน้าเลยเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงลูก เนี่ยเหมือนกับตัวอย่างเลยที่ครูให้ไปนะเหมือนทำเหมือนตัวอย่างเลยนะคะแต่นักเรียนต้องแทนค่าให้ครูเห็นแบบนี้เนาะแล้วก็ได้คำตอบออกมาถ้ามันเท่ากันก็คือสมการเป็นจริงถ้ามันออกมาแล้วไม่เท่าก็คือสมการเป็นเท็จแค่นั้นเองนะคะนี่คือการอธิบายทั้งหมดเนาะสำหรับ2ใบงานที่ครูให้ไปเกี่ยวกับคำว่าสมการเนาะโอเคนะคะลองนักเรียนลองดูนะว่ามันน่าจะไม่ได้ยากอะไรมากแต่นักเรียนลองทำดูก่อนนะคะผิดถูกไม่เป็นไรขอให้นักเรียนทดลองทำดูก่อนเนาะสมการมันไม่ใช่เรื่องยากแต่เพียงแต่ว่านักเรียนต้องค่อยๆทำความเข้าใจกับมันเราอาจจะลืมไปบ้างเนาะมันมีข้อปัญหาก็คือที่เราลืมไปนะคะอันนี้คือลักษณะของการทำแบบฝึกหัดที่ครูให้ไปเนาะเดี๋ยวครูส่งลิงก์ให้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในคาบหน้าครูจะเริ่มอ่านสมการแล้วนะโอเคนะคะอันนี้ก็ทดลองดูก่อนเนาะอันนี้เป็นการทวนให้จริงๆแล้วเนื้อหาของม.3 จริงๆนะมันคือเรื่องของอสมการแต่ว่าอันนี้ครูทบทวนให้กับนักเรียนก่อนสำหรับคนที่ยังลืมในเรื่องของสมการเพราะอสมการเนี่ยอะแปลว่าไม่สมการแปลว่าการเท่ากันดังนั้นอะก็คือไม่เท่ากันอะไรบ้างล่ะที่ไม่เท่ากันมากกว่าน้อยกว่า มากกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ แล้วก็ไม่เท่ากับเนี่ยเยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนเข้าใจคำว่าสมการมาอย่างดีแล้วเนี่ยในอสมการนักเรียนจะทำได้โจทย์ค่อนข้างสบายมากเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นฐานขอให้สมการของนักเรียนเนี่ยค่อนข้างแม่นก่อนครูถึงอยากทบทวนให้นักเรียนก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้เรียนทำแบบฝึกหัดตรงนี้ให้ครบ ตรงไหนที่งงนะ ก็ถามมาครูก็อธิบายให้นักเรียนฟังและนักเรียนลองค่อย ๆทำไปเนาะที่เป็นเศษส่วนการจะบวกลบเศษส่วนได้ส่วนต้องเท่ากันเสมอเนาะ เพราะฉะนั้นก็การที่ทำให้ส่วนเท่ากันจริง ๆ แล้วก็มีวิธีหนึ่งก็คือการหาครนแต่ถ้าเลขมันง่ายๆอย่างนี้ก็ใช้วิธีการคูณแบบที่ครูคูณให้ดูในข้อ 10 เมื่อกี้นะคะ ก็จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยสามารถหาคำตอบได้ง่ายขึ้นเนาะไม่ต้องหาครนเพราะการหาครนบางครั้งเลขมันเยอะเกินไป มันเป็นทริคนิดๆหน่อยๆเนาะแต่ถามว่าการทำโจทย์แบบนี้ก็ทำให้เราสามารถทำได้ทำโจทย์คณิตศาสตร์ได้เร็วขึ้นเนาะถ้ามุมมองเปลี่ยนในการคิดคณิตศาสตร์มันก็จะเปลี่ยนละ ถ้ามุมมองเรามองว่ามันยากมันก็ยากแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปลี่ยนมุมมองการคิดทางคณิตศาสตร์เนี่ยจริงๆแล้วโจทย์มันยากก็จริง แต่ถ้าเรามองอีกมุมนึงเนี่ยจะกลายว่าคณิตศาสตร์เนี่ยแก้ปัญหาได้ง่ายมาก แค่เรามองต่างมุมเนาะการหาคอรนอยากไหมไม่ยาก แต่ถ้าเกิดเรารู้ว่า เอ้ยตัวนี้ไม่จำเป็นต้องหาคอรนอใช้วิธีการคูณมาช่วยได้ เราก็ใช้วิธีการคูณเลย เอาหลักการคูณมาช่วยมันก็แก้ได้ง่ายขึ้นนะคะ โอเค อันนี้เป็นการเฉลยคร่าวๆ อยากให้นักเรียนเข้ามาดูเนาะ โอเคนะคะ แล้วเดี๋ยวครูก็เดี๋ยวก็จะมีคลิปต่อไปให้เรื่อยๆนะ แต่อันนี้เอาเรื่องของสมการก่อนทวนสมการให้ก่อนนะคะ โอเคเนาะ สวัสดีนะคะ